เอ๊ะทำไมผมยืนตรงแล้วไม่ตรงนะฮะมันไปซ้ายบ้างขวาบ้างผิดปกติหรือไม่ผมกังวลเกี่ยวกับองคชาตของผมคือมีลักษณะไม่ตรงอย่างที่ควรจะเป็น <laughs> ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมันควรจะตรงนะโดยมีลักษณะโค้งงอไปทางซ้ายนะจะเอียงซ้าย เกิดจากสาเหตุอะไรครับแล้วมีวิธีรักษาหรือทำให้ตรงเป็นปกติได้ไหมแล้วเวลาผมมีเพศสัมพันธ์เนี่ยควรจะมีข้อปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะโค้งเอียงไปทางซ้ายขององคชาตผม
ครับผมก็ฟังดูแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าธรรมชาติแล้วจะไม่มีตรงเป๊ะหรือตรงเดะไม่มีนะฮะจะต้องเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติและมักจะทางด้านซ้ายมากกว่าด้านขวา
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
นะครับ นะฮะเพราะอะไรเหรอฮะอันนี้เป็นเรื่องของไม่สามารถที่จะมีเหตุผลอธิบายได้หรอกครับแต่จากการสังเกตว่าทางซ้ายเนี่ย
จะมากกว่า
มักจะมากกว่าทางขวา
เหมือนอย่างคนถนัดขวามากกว่าคนถนัดซ้าย
นะครับ ครับ ทีนี้อยากจะเรียนให้ทราบว่าไม่ต้องกังวลนะครับคงไม่เคยมีเลยที่บอกว่าเอียงมากนะฮะผิดปกติไม่เคยมีบอกไว้ในตำราเลยนะครับงั้นผมก็
ซ้ายจัดอะไรไม่มีนะฮะ
นะฮะมันไม่จัดแล้วฮะมันซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาแต่ไม่จัดที่ผมสันนิษฐานว่าคนที่ถามมาก็คงจะกังวลเกินไปนะฮะแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ลองปรึกษาแพทย์หรือ ศัลยแพทย์
ครับ
ทางระบบทางเดินปัสสาวะก็ได้นะครับ
ศัลยแพทย์เลยเหรอฮะแบบผ่าตัดเลยเหรอฮะ
ฮะไม่ต้องผ่าฮะให้ดูเฉยๆครับ
อ๋อ อ๋อ
ให้ดูอธิบายให้ฟังว่าแบบนี้ปกติผมเชื่อว่าปกติคือมันต้องมีเอียงบ้างทีนี้เมื่อมีเพศสัมพันธ์ยิ่งไม่ต้องกังวลเพิ่มเติมเพราะว่าอะไรไหมฮะเพราะว่าเรื่องเพศสัมพันธ์นั้นเมื่อมีการแข็งตัวจะค่อนข้าง
ครับ
จากที่เอียงหรือเฉไปทางด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็จะค่อนข้างมาอยู่แนวตรง ถึงไม่ตรงไม่เป็นไรเพราะว่าช่องคลอดสามารถที่จะพร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์โดยน้ำหล่อลื่นและช่องคลอดสามารถขยายตัวรองรับได้นะฮะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องตรงถ้าตรงกับไม่ดี
เอ้าเหรอฮะ
นะฮะถ้าตรงกับไม่ดีถ้ามองแง่ของสรีระนะฮะทางร่างกายเนี่ย
มันต้องโค้งใช่ไหมฮะ
ตรงไปเนี่ยก็จะเป็นปากมดลูกและตัวมดลูก ต้องมีหลบซ้ายนิดหลบขวาหน่อยนะฮะนั่นคือธรรมชาติเขาสร้างไว้แล้ว
อ๋อ เพิ่งรู้นี่เอง
งั้นน้องคนนี้ก็เป็นธรรมชาติเป็นปกติ
ครับ
นะครับงั้นอย่าได้กังวลนะครับลองปรึกษาหรือให้แพทย์ดูจะได้มีความมั่นใจยิ่งขึ้นครับ
Number 5.